สำลักน้ำลาย สวัสดีครับวันนี้ฟูจะมากินมาม่าให้เพื่อนๆดูสามวิธี วิธีแรกใช้มือสองข้าง แช่งอุปกรณ์มาแล้วนะครับโอเคเรามาเริ่ม กินกันเลยครับ อืม นี่คุณใช้มือสองข้าง อร่อยมากครับ นี่ผมใช้เป็นหมี่ดำ สุดท้ายแล้วนะคะ อืมสิ โอเค ก็หมด ทีที่สองใช้มือข้างเดียวนะคะผม แท่งอุปกรณ์มาแล้วโอเคแล้วเรามาเริ่มกินกัน ใช้ตะเกียบนั่นเอง อร่อยมากครับ อืมอร่อย อืม คำสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ อืม อร่อย เออ วิธีที่สามพุทธจะไม่ใช้อะไรเลยนะครับ คอยดูนะครับพุทธจะกินยังไงดูนะ สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เออ โอเคนะครับหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ สามวิธีนี้พุทธฟินมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะวิธีที่สามพุทธฟินมากๆเลยครับการในการ เพื่อนๆคอยดูนะครับ เอาโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบวิธีไหนก็สามารถเอาไปทำกินดูกันได้นะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอย่าและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะคะสำหรับวันนี้สตูพุทธต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อร่อยอีกอ่ะ ขอกินอีก อร่อยอ่ะมาม่าขอกินอีกนะครับ <laughs> อร่อยฟิน ดูนะครับ สำลักน้ำลาย